ก็ปิดเป็นความลับมาสักพักหนึ่งนะครับสำหรับโครงการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่นะครับเป็น generation ที่ 6 มาแทน F-22 Raptor ของกองทัพสหรัฐ ล่าสุดนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศว่าตัดสินใจเลือกบริษัท Boeing เป็นผู้พัฒนาเครื่องบินขับไล่ F-47 ซึ่งเป็นเครื่องบินรบยุคที่ 6 ที่มีความล้ำสมัยสูงสุด เครื่องบินรบนี้นะครับถูกกล่าวถึงว่าเป็นเครื่องบินรบที่อันตรายที่สุดเท่าที่สหรัฐเคยสร้างมา F-47 จะถูกมาแทนที่ F-22 Raptor ซึ่งเป็นเครื่องบินที่สหรัฐใช้มานานนะครับ โดย F-47 นั้นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Next Generation Air Dominance หรือว่า NGAD ของกองทัพสหรัฐ Boeing นั้นได้รับการคัดเลือกจากโดนัลด์ทรัมป์นะครับให้เป็นผู้รับผิดชอบการพัฒนาโครงการนี้ โดย F-47 นั้นจะถูกออกแบบให้เป็นระบบอาวุธเครือข่ายหรือว่า Network Weapon System ซึ่งหมายความว่าจะทำงานร่วมกับอาวุธอื่นๆ เช่นโดรน ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ โดยงบประมาณในการสร้าง F-47 นะครับ จะใช้งบประมาณสูงถึงประมาณ 6.7 แสนล้านบาท การพัฒนาเครื่องบินรบ F-47 นี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสหรัฐในการรักษาความเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีทางทหาร โดยโดนัลด์ทรัมป์นั้นหวังว่า F-47 นั้นจะเป็นโครงการที่สำเร็จได้ก่อนที่เขาจะลงจากตำแหน่งในอีก 4 ปีข้างหน้า เหตุผลที่กองทัพสหรัฐต้องการพัฒนา F-47 มาแทน F-22 Raptor นั้นมีหลายปัจจัยด้วยกัน เนื่องจากว่าเทคโนโลยีของ F-22 เริ่มล้าสมัย แม้ว่า F-22 จะเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังที่สุด แต่ก็เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ซึ่งถูกออกแบบมาตั้งแต่ยุค 1990 และเริ่มเข้าประจำการในกองทัพสหรัฐในปี 2005 เทคโนโลยีที่มีอยู่หลายอย่างนั้นเริ่มล้าสมัยครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 6 ระบบอิเล็กทรอนิกส์เซ็นเซอร์ของ F-22 เองก็ไม่สามารถที่จะอัปเกรดให้ทันสมัยได้ง่ายนัก ระบบสงครามเครือข่ายของ F-22 นั้นยังถือว่าล้าหลังกว่าเครื่องบินรุ่นใหม่ อย่างเช่น F-35 ในขณะมีต้นทุนในการบำรุงรักษาสูงมาก F-22 นั้นมีต้นทุนในการดูแลรักษาโดยเฉพาะอะไหล่ก็เริ่มขาดตลาด เนื่องจากสายการผลิตของ F-22 นั้นถูกปิดไปตั้งแต่ปี 2012 ทำให้กองทัพต้องเผชิญกับปัญหาอะไหล่และการสนับสนุนที่จำกัด ต้นทุนการปฏิบัติการของ F-22 นั้นก็สูงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 68,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ถ้าเทียบกับ F-35 แล้วก็อยู่ที่ประมาณ 35,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง การเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์และภัยคุกคามที่เริ่มเจอนะครับ เพราะว่าเดิมนั้น F-22 ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะ มีเครื่องบินที่จำเป็นศัตรูนะครับแค่ซู 27 แล้วก็มิก 29 แต่ปัจจุบันนั้นหลายประเทศนะครับก็มีการพัฒนาเครื่องบินที่มีความทันสมัยมากขึ้น อย่างเช่นจีนแล้วก็รัสเซีย จีนเองนั้นครับกำลังพัฒนา J-20 และ J-35 นะครับซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ ในขณะที่รัสเซียก็กำลังพัฒนาซุกฮอย 57 และซุก 75 Checkmate นะครับซึ่งการรบในอนาคตนั้นจะต้องอาศัย ทั้งเครื่องบินรบแล้วก็โดรน AI ทั้งเครื่องบินแล้วก็เครือข่ายข้อมูลต่างๆ ดังนั้น F-22 ก็ไม่สามารถที่จะต่อกรกับคู่ต่อสู้ได้นะครับ ถ้ามีเทคโนโลยีที่หลากหลายมากขึ้น ในขณะที่ F-47 นะครับมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพราะว่า F-47 นั้นอยู่ในโครงการที่เรียกว่า NGAD ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีการพัฒนาขึ้นเป็นรุ่นที่ 6 ซึ่งมีความสามารถเหนือกว่า F-22 อย่างชัดเจน อย่างเช่นมีวัสดุในการสะท้อนเรดาร์ทำให้มีสมรรถภาพในการที่จะพรางตัวแล้วก็ล่องหนได้ เครื่องยนต์ใหม่เพิ่มระยะปฏิบัติการโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ การเชื่อมโยงนะครับ F-47 เข้ากับความสามารถในการควบคุมฝูงโดรนช่วยรบก็จะทำให้ F-47 นั้นมีความสามารถในการรบที่หลากหลายมากขึ้น โครงการ NGAD นะครับก็ยังเน้นในเรื่องของการยืดหยุ่นและก็การพัฒนาที่คำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงของสมรภูมิรบในอนาคต F-47 นะครับจะถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินแบบ modular ที่สามารถอัปเกรดและเปลี่ยนชิ้นส่วนได้ง่ายทำให้สามารถปรับตัวเข้ากับภัยคุกคามยุคใหม่ๆ สรุปนะครับ F-47 ก็จะถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแทน F-22 นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีของ F-22 นั้นล้าสมัยไม่สามารถรับรองภัยคุกคามในยุคใหม่ได้ ต้นทุนในการบำรุงรักษาของ F-22 นั้นสูงมากและอะไหล่นั้นหายาก ยุทธศาสตร์การรบนั้นเปลี่ยนไปนะครับ เน้นในเรื่องสงครามเครือข่ายและ AI มากขึ้น ในส่วนของ F-47 นะครับก็จะมีความสามารถสูงกว่า อย่างเช่นเทคโนโลยี Stealth นะครับในการพรางตัวที่ดีกว่ามี AI และการควบคุมโดรนเข้ามาช่วยรบด้วยนะครับ ในขณะที่โครงการ NGAD นั้นออกแบบให้เครื่องบินสามารถอัปเกรดและใช้งานได้นานกว่าในอนาคต คาดว่านะครับ F-47 นั้นจะเริ่มเข้าประจำการแทน F-22 ได้ในช่วงประมาณปี 2030 โดยโครงการนี้นะครับก็จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ภายใต้ รัฐบาลที่นำโดยโดนัลด์ทรัมป์นะครับ แล้วก็มีการอนุมัติงบประมาณที่จะมาสนับสนุนในโครงการนี้ เราคงต้องมาดูกันนะครับว่าในที่สุดแล้วนะครับ F-47 นั้นจะมีการพัฒนาได้ตามแผนงานที่วางไว้หรือไม่นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการที่จะเดิมพันความเป็นผู้นำของสหรัฐต่อไปนะครับ